นี่กัมาอยู่ในงานบุญเนาะมื่อนี้กัเป็นมือหัวมือหอกครมพี่น้องจะมีบรรดาแขกเราจะตีพี่น้องทุกสุขสุสุขคนลุงป่าอ่าเนาะมาแต่งอยู่พวกกินซอยอ้าวฉันน่ากัให้เบิ่งบรรยากาศได้ดีงานพี่น้องเมื่กี้กับแต่งอยู่พวกกินไว้ผขาหับเกี่ยงมือหนึ่งทรงตามกล้องหนักไปปิ้งบุญแจกเข่าอยู่บ้านน้องลี่ เมือ,โโองหลงบุกแข้ามวลในพี่น้งเดอ,เอตอนนี้กำลังดู่เพื่อนในบ้านเลี้ยวเพื่อกนกำลังด,ดูจิ๋งก็แจกกา่าวหามีดาเพื่อนได้ลวงหลับไปมาก่อนให้องเนาะ xoay chuột nè xoay chuột lắm nè chuột lắm nè สภาพบรรยากาศของงาน,นเห็ดอยู่กินได้พี่น้องเด้อมิแต่ผู้แสียผู้สาวแถวหนึ่งมิแต่้ม่ห้างนั่งใหม่กรับนี่มือนี้เห็ดอยู่พัวกินพี่น้องราคาหับแขกมื่นมือหนี้นก็เป็นมือโฮมมือหัวข้าวต้มมือก็เป็นมือตั้งกองบุญเนาะ่วตีพี่น้องแขกที่จะไปบวกเราก่อสิบมาโมทนา โปรโมทนาทานทำบุญ่ห้อมืออื่นเนออ้อทั้งจันแม็กม่ไนี่าแนแบบได้มาเป็นพิธีกรในงานเป็นหน้พ,พ่อบดูเอ้เอ ตาตั้งกล่องกับกระดามาพี่น้องเลยก็รได้มีประแนกเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำพี่นอ้อง น้่นบดต่อยน้านะยืนเปิดเด้อเฮ้ยน้าอยู่บ้านโนรี่เดี่น้องเดอ้อสามาคีกันไหวขือข้าเนียวปั้นแกน่น ใจเทใจหั่งคือเขาเหนียวถึงน้ำเทถาพี่น้องเอ้ย,อยน,น,น,นักซอยกันหาบหยาบซอยกันถึงเกียนหล่มกันย้อนเผาล้วมพะนื้เพื่อค่าแก่งเกียนนั่นยังสิได้แก่บาดว่ฮอดแม่น้ำเพื่อนั่นยังสิได้แก่เกียนก็มีเวียกมีงันมีการเหมือนกันซอ,อ,อ,อยเรือกันกันกน,น,นักซอยกันหาบหยาบซอยกันถึงพี่น้องนี่มีแต่ยตีิพี่น้องป่าเอาอมันไก่ขึ้นเคียง มันสวยเหลือเออเห็ดดูเห็ดชิ้นมีแก้วมีเคยแหละมีเคยก็อยากใส่มีไผ่ถึงก็อยากวาดเราเป็นเคยเพิ่นใส่เป็นไม้ให้เพิ่นพัานนักเอาเบากระสูนเห็ดอีนนั้นก็ใส่ใจอันนั้นเลยเป็นไผ่เป็นเคยเพื่นเราเนาะใส่โอ้เป็นยังนเลย

ซอยจู่น้ำเนี่ยปะนังเอ้ยับปะนางเอ้ยซอยจู่น้ำเนี่ย <c oughs> <c oughs> แผนเนี้ยแผนเน่ยเก็บเนี่เก็บซีนไว้เนาะเออแผนเนี่ยเก็บซีนเขาตู้เย็นไว้แผนเนี่ยเก็บซีนหลังจากขี้ซ้อยแล้วก็เก็บซีน,นก,ก็นเ,กนเขา้าซ่องแข็งไว้แลืวอื่นตื่นเด้กลูกเศร้าแต่งอยู่แต่งกินลเลยน้องแผนเนี่ยแม่ครัวฮะแผนเนี่ยใส่ถุงเงินเลยก็บอกไง ใส่ถุงมือเฮือนหมดเลยว่าใส่ถุงอก็ใส่ถุงไปใส่ล่างแล้วเฮือ ไม่งั้นกน่นนำไม่ทนพ่อบอกโอ้มาทำมาดายน้นำนอ้อยน,น,น,นาน้ำออยนาอาวเป๊กเขปาไปจวดอจุดิงขบบากันเนาะน้ำล่างคอยบ้านอจู่เนี่จักบัตจู่บึงดูจักบัตทำสีใหา่เน่ะ,ะทำตาเลือกให้เบิ่งเนี้ยจักตอนจกักใด สิงยามันาะสิ่าสีสทำี่ Mungkin banyak-banyak

tàu ngồi. <laughs> <laughs> là nhai lại đấy thì nó vẫn vẫn nào đó. Cắn nếu mà quan tâm mà đi mắt sóc mà thì là, là xoay เลยแยกงานเุียวบไปแลอวก่ไเนาะจบไปไบัานละย่ายไฟังโซะปอลาเด้กันเนาะเมืองหลวงแกลงขโมยอยู่บ้านนองรีคํมดิดำนำซุมฟ้าพอบ่นเพื่อแข่่งหางกัน่นงไก่กัน่นงไก่ไปมากไปอยากแวะเขาหัวฟากิ้นฟ้าหัวพี่

น้ำตาพ่เภกที่เหมน,น้ำใสใจ,จ <c oughs> กินกินไลเข้าวไรข้า,ขาบอวาก,กันเลยทีย่ไหมเนี่ยจวดับายป <c oughs> ักกันเลย <c oughs> trụ chim nào sao chỉ là bao tham nân chỉ là bao đến đó What <laughs> เขาเนี่ยตีคิดไว้สานีด้วยพี่น้องนะเขอเนี่ยตีคิดไว้สานี้วขอบใจหลายพี่น้องนะครับขอบคุณมาฟังด้อ